ดึกสงัดอันเงียบเหงาตามวิสัยชนบท บ้านห้วยทรายเองก็ไม่ต่างกัน พรานสิงห์เดินท่อมๆร่างอาบแสงจันทร์ผ่านบ้านเรือนหลังนั้นหลังนี้ และหยุดอยู่หน้าบ้านของพรานเพิ่ม ซึ่งปลูกอยู่ห่างจากบ้านเรือนหลังอื่นๆพอสมควร เช่นเดียวกับเรือนของตน เพราะต้องการความสงบ มันเงียบเชียบ ไร้วี่แววผู้คนอาศัย ประตูเรือนเปิดโล่ง สองพลายแก้วกล้าคงถูกเกลี้ยกล่อมให้ไปอยู่พำนักที่เรือนของเขาแล้ว ผีเลี้ยงตนอื่นๆของพรานเพิ่มก็หายเงียบ พรานสิงห์ขึ้นไปบนเรือน เหลียวมองไปรอบๆแล้วให้ถอนใจ ข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างยังอยู่ดี ยิ่งเห็นแบบนี้ ยิ่งยังความสลดใจให้เพิ่มมากขึ้นไปอีก พรานเพิ่มคงแทบครองสติไม่อยู่แล้วกระมังตอนออกไป และคงกลายร่างไปแล้วอย่างน้อย2 ใน 3 ส่วน ดูจากร่องรอยกรงเล็บที่ทิ้งไว้ ยังขอบหน้าต่าง และโต๊ะหมู่ที่พังเละเทะกระจัดกระจาย ปืน มีดพราน ย่ามเครื่องกระสุน ของใช้ที่ควรเอาติดตัวไว้ ยังอยู่ในที่ของมัน ก่อนออกไปพรานเพิ่มซึ่งถูกวิญญาณร้ายในตัวเอง ครอบงำคงคิดได้เพียงอย่างเดียว หิวต้องกิน ยังดีที่ความขัดแย้งภายในตัวเองนำพรานเพิ่ม และกระหังร้ายในกายของตนตรงดิ่งไปหาพรานสิงห์ก่อน ไม่อย่างนั้นแล้ว ในหมู่บ้านอาจมีคนตายอีก ทว่าพรานสิงห์ยังติดใจอยู่เรื่องหนึ่ง เหยื่อที่กระหังร้ายบังคับจิตใจให้พรานเพิ่ม สังหารและกินเนื้อเพื่อกลายเป็นปีศาจอย่างสมบูรณ์นั้นเป็นผู้ใด ใช่คนในหมู่บ้านหรือเปล่า เห็นทีผู้ที่รู้แน่ คงมีแต่เจ้าตัวและสองพรายกุมารแก้วกล้าเท่านั้น มุมห้อง ตำราอวิชชาเจ้าปัญหา วางสงบนิ่งอยู่ในข่ายอาคมเล็กๆ ที่ยังคงเปล่งอานุภาพเข้มขลัง นี่คงเป็นสิ่งสุดท้ายที่พรานเพิ่มทำเอาไว้ ขณะที่ยังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน หลังสำเร็จวิชาทั้งหลายแหล่ในตำราเล่มนี้แล้ว และคงรู้ตัวแล้วว่า มันไม่ควรมีอยู่ จะทำลายก็ไม่ได้จึงผนึกเอาไว้ คนธรรมดามองไม่เห็น คนเห็นก็เอาไปไม่ได้ เว้นแต่ต้องทำลายอาคมที่คลุมเอาไว้เสียก่อน และคนที่ทำแบบนั้นได้ ก็มีแต่พรานสิงห์เท่านั้น ใช่พรานสิงห์จะเก่งกาจปานเทพเสียเมื่อไหร่ เพียงแต่อาคมที่ใช้คลุมตำราเล่มนั้นเอาไว้ เป็นอาคมที่พรานสิงห์สอนให้พรานเพิ่ม แลกกับอาคมที่พรานเพิ่มมี แต่พรานสิงห์ไม่มี ก็เหมือนครูบาอาจารย์สมัยก่อนเก่า การแลกเปลี่ยนเคล็ดวิชามักเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง พรานสิงห์ร่ายพระคาถาถอนอาคมและหยิบตำราเล่มนั้นขึ้นมาพิจารณาอย่างละเอียด ครั้งก่อนที่เห็นมันเพียงความรู้สึกไม่ดีที่แผ่ซ่านออกมาจนสัมผัสได้ ยังผลให้พรานสิงห์ได้ตรวจสอบมันโดยละเอียด โดยทั่วไปแล้ว ตำราอาคมเล่มใดก็ตามที่ถูกเขียนขึ้น จะมีการสลักชื่อผู้เขียนหรือเจ้าของเคล็ดวิชาเล่มนั้นๆเอาไว้และหากพรานสิงห์เดาไม่ผิดตำราเล่มนี้คงเป็นของ เซยะ พาซู พรานสิงห์ครวญเสียงแผ่วเมื่อแปลภาษามอญโบราณซึ่งปรากฏเป็นแสงเรื่อเรืองทันทีที่แสงจันทร์ต้อง และนอกจากชื่อเจ้าของเคล็ดวิชาแล้วยังมีวิชาอื่นๆที่เป็นการจารด้วยอาคมไม่ใช่หมึกอีกนับ10 บท เท่าที่มองดูเผินๆแล้วเป็นวิชาที่หากเรียนถูกหลักมันจะเป็นคุณมากกว่าโทษพรานเพิ่มจะทันได้รู้เรื่องนี้หรือเปล่าหนอพรานสิงห์ยังแปลกใจณมุมขวาล่างซึ่งอยู่หน้าแรกของตำรา มีคาถาบทหนึ่งเป็นบทสั้นๆที่พรานสิงห์อ่านกลับไปกลับมาแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นคาถาชนิดไหนดีหรือร้ายหากแต่มันช่างสะกิดใจให้รู้สึกว่าลองเค้นจิตให้นิ่งแล้วท่องมันออกมาว่าออกเสียงดูสักครั้งจะดีไหมหนอ ไวเท่าความคิด พรานหนุ่มว่าพระคาถาบทนั้นด้วยอาการตั้งใจ และมันก็เห็นผลเช่นกัน เบื้องหน้าพรานปรากฏร่างชายชราผู้หนึ่ง มองเพียงปราดเดียวก็รู้ว่าที่เห็นอยู่นี้เป็นเศษเสี้ยวดวงวิญญาณที่ถูกผนึกเอาไว้และเรียกออกมาใช้ด้วยจุดประสงค์บางอย่าง คงอยู่มานานมากแล้วเช่นกัน เพราะพลังดูอ่อนมากแต่ก็ยังเข้มขลังแข็งแกร่งพอจะอยู่ได้นานเพื่อทำตามประสงค์ผู้เรียก ใคร ตาเฒ่าเสยะงั้นหรือ ภาษาแบบนี้จองหองแบบนี้สัมผัสแบบนี้ไม่ใช่ลูกหลานข้าหรือ แล้วมีตำรานี้ได้ยังไง และกล้าดียังไงเรียกข้าออกมา พรานสิงห์ไม่ตอบมองสำรวจดวงวิญญาณของผู้เฒ่าซึ่งเขามั่นใจอย่างเป็นที่สุดว่าคือเฒ่าเสยะ ผู้คิดค้นเคล็ดวิชาตำราเล่มนี้ และยังเป็นต้นตอของเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นอีกด้วย ทั้งกับพรายสาวประไพและพรานเพิ่มผู้หลงผิด อ้าวว่ายังไง ข้าถามก็รู้จักตอบสิไอเด็กเมื่อวานซืนนี่ วานซืน ไม่สั้นไปหรือ สำหรับคนที่ตายไปไม่รู้กี่ร้อยปีพูดกับคนยุคนี้นะผู้เฒ่า น้อย เอ็งนี่มันจองหองจริงๆช่างเถอะ หมดเรื่องแล้วไปเกิดเสียเถอะไป ไอ้ฉันก็นึกว่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ นั่นยิ่งเพิ่มความหงุดหงิดให้วิญญาณผู้เฒ่าขึ้นอีกเป็นเท่าทวี ทว่าพรานสิงห์ไม่สนใจจะฟังจัดการเผาทำลายตำราเล่มนั้นเสีย และเมื่อได้กลิ่นไหม้อันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวนั่นล่ะจึงได้รู้ว่าวัสดุที่ถูกรีดและขูดจนบางนี้หาใช่เยื่อไม้แต่เป็นแผ่นหนัง กรรมวิธีโบราณช่างน่าอัศจรรย์นักแรกทีเดียวเขายังนึกแปลกใจอยู่เมื่อเห็นชื่อผู้เขียนมันขึ้นว่าเหตุใดกระดาษจึงอยู่มาได้นานถึงเพียงนี้ตอนนี้เขารู้แล้วถึงความลับแห่งความทนทาน เอ็งจะเสียใจที่ทำแบบนี้ เอ็งไม่รู้หรอกว่าตำราเล่มนั้นมันมีความสำคัญแค่ไหน วิชาอะไรบ้างที่ข้าจารึกลงไปเจ้าโง่เจ้าโง่เจ้ามันโง่ พรานสิงห์หาได้ให้ความสนใจกับดวงวิญญาณที่โผล่ออกมาแล้วก็ถูกเผาจนมอดไหม้พร้อมตำราก้าวลงจากเรือนที่เริ่มระอุไปด้วยควันและความร้อนในเมื่อเจ้าของเขาไม่คิดจะกลับมาอยู่อีกแล้วเรือนหลังนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีมันอีกต่อไป ออกมาเถอะแม่รำไพ ดูอยู่ตลอดไม่ใช่หรือ พลานสิงห์เปรยออกมา ขณะก้าวฉับๆตรงไปยังที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งเรื่องสำคัญ ทันทีนั้นร่างงามระหงพลันปรากฏขึ้นในท่าทางการลอยละล่องตามคลอเคลียพรายสาวสอดแขนสวมกอดแนบหน้าอิงซบไหล่พรานหนุ่มผัวรักครั้นแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้าตัวยังไม่ทันเอ่ยปากขอโทษที่ทำนางโกรธแต่จะให้ผละออกไปก็ยากจะทำใจช่างเรื่องง้องอนไว้ก่อนตอนนี้ขออยู่แบบนี้ให้ฉ่ำหัวใจก็พอ พวกเด็กๆเล่าแม่ อยู่ที่บ้านจ้ะ แรกๆก็ทะเลาะกันตามประสาแต่ฉันอบรมให้แล้วตอนนี้เรียบร้อยเป็นเด็กดี รักกันดั่งพี่น้องท้องเดียวกันเชียวล่ะ งั้นหรือ ฮ่า มีแม่ประภัยอยู่ช่วยฉันได้มากเลยทีเดียว ขอบคุณนะ นั่นเท่านั้นก็เพียงพอแล้วที่จะลบล้างความโกรธเคืองที่หากจะพูดจริงๆก็แทบไม่มีอยู่ของนางให้หมดไป เปลี่ยนอิริยาบถจากลอยกลางอากาศสอดแขนอิงไหล เป็นทิ้งตัวลงเดินเคียงข้างถามด้วยความจริงจังว่าจะไปไหนไปทำอะไร เหตุใดจึงไม่กลับบ้าน ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่ว่าหมู่บ้านอาจตกอยู่ในอันตราย จนกว่าฉันจะกลับมาหรือจนกว่าเรื่องร้ายนี้จะจบลง คงต้องให้ทุกคนอยู่แต่ในหมู่บ้านไปก่อนเพื่อความปลอดภัย นี่ แล้วปีศาจนั้นมันยังไงกันหรือเล่าให้ฉันฟังได้ไหม ได้สิ พรานสิงห์ตอบพลายสาวยิ้มกว้าง นั่น ปีศาจนั้นเป็นพลังชั่วร้าย ที่เข้าสิงและครอบงำพี่เพิ่ม รุ่นพี่ที่ฉันเคารพ มันมาจากตำราโบราณเล่มหนึ่ง คนเขียนกับคนที่สะกดแม่ประภัย คือคนคนเดียวกัน บังเอิญไหมล่ะ พรานสิงห์เล่าไปเดินไปให้เมียพรายฟังว่า เมื่อเดือนก่อนพรานเพิ่มและพรานอีกหลายคนในหมู่บ้านกลับมาจากฝั่งตะวันออกของลูกเขาพร้อมกับเนื้อเขาหนังสัตว์ใหญ่หลายชนิด ทว่า เมื่อรู้ว่าพรานสิงห์อยู่บ้าน ไม่ได้ออกไปท่องป่าหรือรักษาผู้ไข้ที่เดือดร้อนจากวิญญาณร้ายตามหมู่บ้านต่างๆพรานเพิ่มตรงดิ่งมาหาพร้อมห่อผ้าซึ่งภายในมีตำราเล่มที่ว่านั้น เพียงคลี่ออก พรานสิงห์สัมผัสได้ถึงความอันตราย กลิ่นอันชั่วร้ายที่แผ่ออกมาจากตำราเล่มนั้นพรานสิงห์บอกพี่ชายต่างสายเลือดที่เคารพว่าอย่าไปยุ่งกับมันหากเป็นไปได้ให้ทำลายเสีย พรานเพิ่มชะงักไปครู่ แล้วจึงพยักหน้าตกลงทว่าพรานสิงห์เองก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงการพยักหน้ารับส่งไปเท่านั้น เขารู้ดีถึงความทะเยอทะยานและอิจฉาที่มีอยู่ในส่วนลึกก้นบึ้งจิตใจพรานเพิ่ม หวังแต่เพียงว่าที่ตนให้ความเคารพและจริงใจนี้จะช่วยให้อีกฝ่ายลบการด้อยค่าตัวเองที่ว่าเก่งกาจเทียบเท่าพรานสิงห์ซึ่งอายุน้อยกว่าได้ แต่แล้วมันกลับไม่เป็นดังหวัง ทุกๆครั้ง หลังจากที่พรานเพิ่มและพรานสิงห์ได้พบกัน ฝ่ายหลังจับสัมผัสได้ถึงความเข้มขลังของอาคมดำที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้จะทีละน้อยแต่นั่นก็ถือว่าเป็นการผลักตัวเองเข้าสู่ด้านมืด พลังที่ได้มานั้นร้ายกาจชั่วช้าและไร้ปาณีมันส่งผลยังผีเลี้ยงพรายเกือบทุกตนนั่นเอง ภาคหลังแม้กุมารของทั้งคู่จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากันทว่านับแต่พรานเพิ่มแอบศึกษาวิชาตำราเล่มนั้นพรายกุมารแก้วกล้ากลายเป็นผีเด็กเกเรนิสัยห่ามเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด และสุดท้าย เรื่องร้ายที่พรานสิงห์กลัวก็เกิดขึ้นจนได้ ก่อนที่เขาจะไปนั่งห้าง และปลดปล่อยพรายสาวประไพให้เป็นอิสระตามความรู้สึกนำทางพรานสิงห์เพิ่งกลับจากไปทำธุระที่ต่างหมู่บ้านและมีข่าวร้ายระคายความรู้สึกพรายตนหนึ่งของพรานเพิ่มมาหาเขาและบอกว่าเจ้าของเปลี่ยนไป อย่างไรก็ขอให้พรานสิงห์ไปดูหน่อยก่อนจะสายเกินแก้ ทว่าพรานสิงห์มีอย่างอื่นต้องทำ กล่าวคือการปลดปล่อยวิญญาณที่ถูกจองจำมานับไปร้อยปีนั่นเอง เรื่องพรานเพิ่มจึงกลายเป็นเรื่องรอง และแล้วมันก็สายเกินไปจริงๆพรานเพิ่มกลายเป็นปีศาจไปเสียแล้ว ถ้าไม่ใช่เพราะฉัน พ่อพานคงต้องไม่เสียเวลาเป็นวันๆเพราะรอช่วยฉัน พี่ชายคนนั้นของพ่อพานก็คง ไม่หรอกแม่ประไพ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับแม่เลย ต่อให้ฉันไปหาพี่เพิ่มตั้งแต่เช้ามืดก็ช่วยอะไรไม่ได้ พี่เพิ่มถูกครอบงำอยู่ก่อนแล้ว และตัวเขาเองก็คงหาวิธียื้อเอาไว้สุดกำลัง ไม่ก็พยายามจะดึงพลังชั่วร้ายนั้นออก อย่างที่บอกไปนั่นล่ะ ฉันทำตามคำสั่ง คำสั่ง คำสั่งใครหรือจ๊ะ ความรู้สึกนะ พรานสิงห์ตอบจากใจจริง และเวลานั้นการสนทนาทุกอย่างพรานต้องหยุดลง เพราะจุดหมายปลายทาง ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านห้วยทรายปรากฏอยู่ตรงหน้านี้แล้ว ผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่ฉันสิงเอง มีเรื่องจะแจ้งจ้ะ อึดใจต่อมาแสงสว่างพลันขับไล่ความมืดที่มีประตูเรือนผู้ใหญ่บ้านเปิดออกสิ่งที่โผล่ออกมาเป็นอันดับแรกกลับไม่ใช่ใบหน้าของเจ้าบ้าน หากแต่เป็นลำกล้องปืนลูกซองเดี่ยวตามวิสัยบ้านป่าบ้านดอยก็เป็นเช่นนี้กลางคืนดึกดึกดื่นดื่นอยู่ๆมีคนมาเรียกไว้ใจได้ที่ไหนกัน กระทั่งแน่แก่ใจว่า ผู้ที่มาเรียกหาอยู่นั้นเป็นคนเดียวกับชื่อเป็นเจ้าตัวจริงๆนั่นล่ะผู้ใหญ่บ้านจึงออกมา
อ้าวมีอะไรหรือพรานสิงห์ มาเสียดึกเชียว เรื่องควายของตามีหรือถ้าเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ข้าจะให้คนของข้าไปกับตามีด้วยตอนเช้ามืดนะป่าทางใต้ใช่ไหม
ขอบคุณจ้ะผู้ใหญ่ แต่ฉันมาด้วยเรื่องอื่นที่สำคัญกว่านั้น น้ำเสียงจริงจังของพรานสิงห์ยังผลให้ผู้ใหญ่บ้านชะงัก ลองถ้ามาดึกดึกดื่นๆแบบนี้และยังบอกว่าเรื่องที่เป็นต้นเหตุนั้นสำคัญกว่าควายตะมีแล้วล่ะก็ในฐานะพ่อบ้านจะปล่อยไปเฉยๆได้หรือยิ่งผู้ที่มานั้นไม่ใช่ใคร พรานสิงห์ลูกชายพรานร่วนพรานหนุ่มผู้เป็นทั้งพรานและหมอผีเสียด้วย เช่นนั้นแล้ว
เข้ามาคุยกันข้างในเถอะ ว่าแต่แม่สาวนั้นใครล่ะ ไปเห็นว่าเพิ่งกลับมาจากบ้านมะค่าขวางอย่าบอกนะว่าได้เมียมาด้วยนะ
ไม่ใช่ แรกทีเดียวพรานสิงห์เอ่ยปากจะปฏิเสธเพราะลืมตัว อีกอย่างตนมาที่นี่ในฐานะมนุษย์เพียงคนเดียว ทว่าพอหันมาทางพรายสาวประไพ กลับเห็นนางในชุดชาวบ้านแต่ความงามนั้นดั่งนางฟ้า และกำลังทำแก้มเป็นปลาทองตุ๋ยน้ำจ้ะนี่ประไพเมียฉันเอง แต่ยังไม่ทันได้ผูกแขนสักเส้น เพราะหลายสิ่งหลายอย่างมันรวดเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน และยังไม่ได้บอกใครด้วย
เข้าใจเข้าใจ คนหนุ่มคนสาวก็แบบนี้แหละนะ แต่ไม่ต้องโกหกกันหรอกนางหนูเอ้ยข้ารู้ว่าเองเป็นใคร คนอย่างพรานสิงห์นะหรือจะใจเร็วด่วนได้คว้าเอาลูกสาวใครมาทำเมียแบบผิดผีผิดสาง ผิดผีบ้านผีเรือน เฮ้ยอย่าไปขัดขวางนางล่ะ นั่นเมียพรานสิงห์เขา
ครั้นแล้วเจ้าบ้านก็เก็บปืนลงกระไดเรือนพร้อมกับผู้มาเยือนก้าวเข้าเขตบ้านสถานที่พูดคุยกัน คงไม่พ้นแคร่ไม้ใต้ถุนเรือนอันเปรียบเสมือนสถานที่ร้องทุกข์สถานที่พูดคุยสัพเพเหระไปจนสถานที่สอบสวนเมื่อมีคนทำผิด
ว่าแต่มีเรื่องอะไรล่ะพรานสิงห์สีหน้าไม่ดีเลย
เรื่องพานพี่เพิ่มนะจ๊ะผู้ใหญ่ อันที่จริงก็เกี่ยวข้องกับเรื่องควายลุงมีถูกสัตว์ร้ายฆ่านั้นด้วยเอาตรงๆแบบไม่ต้องอ้อมค้อมเลยนะจ๊ะ นั่นคือฝีมือพี่เพิ่มจ้ะ ผู้ใหญ่บ้านมีอาการฉงนไปในทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้นพรานสิงห์เองก็ดูลำบากใจ ต่างฝ่ายต่างนิ่งไปอึดใจใหญ่ กับความรู้สึกที่ต่างกัน กระทั่งพรานสิงห์อธิบายเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟังและต้องย้ำถึง2 ครั้งว่าเวลานี้พรานเพิ่มไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ซ้ำยังเป็นตัวอันตรายกับทั้งหมู่บ้านห้วยทราย บ้านมะค่าขวางบ้านตะไคร่หุ้มและอีกหลายๆหมู่บ้านที่อยู่ในเขตป่าล่างเพราะเจ้าตัวคือกระหังร้ายไปแล้ว
ไอ้ยา เรื่องใหญ่แล้วสิทีนี้ ว่าแต่พรานมีแผนจัดการกับเรื่องนี้ยังไง สนิทกันไม่ใช่หรือ และอีกอย่างดูท่าคนที่จัดการเรื่องนี้ให้หมดจดได้ เห็นจะมีก็แต่พรานเท่านั้นละ่ะ ฉันรู้นะพรานสิงห์ ถึงคนอื่นจะมองว่าพรานสิงห์ฝีมือดาดๆทั่วไป แต่ความจริงแล้วไม่ใช่ ไอ้กฎที่ว่า ไม่ฆ่าถ้าไม่กินนั่นน่ะ พรานทำได้ไม่ดีเท่าพรานล้วนหรอก รายนั้นน่ะเนียบเฉียบขาด แต่กับพรานน่ะยังคงครึ่งครึ่งกลางๆ จะเอาทางไหนก็เลือกเอาเถอะ ยังไงเสีย คนที่ตั้งกฎเขาก็ตายไปแล้วนี่
พรานสิงห์ถอนใจยิ้มเศร้าที่ได้ยินแบบนั้น เป็นจริงอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านพูดทุกประการ ตลอดเวลาตนปฏิบัติตัวภายใต้กรอบที่กำหนดมาตั้งแต่รุ่นพ่อไม่ฆ่าสิ่งที่ไม่คิดจะกินกฎนี้ตั้งขึ้นเพื่อ ไม่ให้ใช้ชีวิตโดยเอาอารมณ์และความรู้สึกเป็นที่ตั้ง จนยั้งคิดและสังหารคนอื่นเข้านั่นเองทว่าที่ผ่านมาพรานสิงห์ก็มีออกนอกลู่นอกทางบ้างเจอกวางตัวใหญ่เจอควายเขางามต่อให้ไม่กินก็อดใจไม่ฆ่าไม่ได้นั่นเองพรานสิงห์จึงอยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านว่าชายที่เป็นผู้นำชุมชนคนนี้ คือคนรู้จักของพรานร่วนที่พรานสิงห์คิดว่าเชื่อใจได้มากที่สุด รองจากสมภารอุ่นสมภารเจ้าวัดผู้มากด้วยวิทยาคม ก็เอาเป็นว่าจนกว่าฉันจะจบเรื่องนี้ได้ นอกหมู่บ้านคือพื้นที่อันตราย ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้ใครออกไปโดยไม่จำเป็น ฉันจะรีบที่สุดเท่าที่จะทำได้จ้ะ
แล้วคนเดียวจะไหวหรือพาน นั่นไม่ใช่เสือไม่ใช่ควายนะ
ผู้ใหญ่บ้านถามด้วยความเป็นห่วง
ยังมีฉันด้วยจ้ะ ฉันจะไปกับพ่อพานด้วย เรื่องนั้นข้ารู้
ผู้ใหญ่บ้านว่า
แต่มันก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ไปหาท่านสมภารก่อนไม่ดีหรือ
ไม่ละจ้ะผู้ใหญ่เดี๋ยวไม่ทันการฉันจะไปคืนนี้เลย พรานสิงห์ว่า ถึงอย่างนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ยังไม่วายห่วงอยู่ดี พรานสิงห์แม้จะเก่งก็ยังเป็นคนสภาพร่างกายแม้จะหลอกให้คนอื่นเห็นว่ากระปี้กระเป๋าได้แต่แววตาอ่อนล้าเพราะเรี่ยวแรงถดถอยนั้นมันหลอกกันไม่ได้
เอ้ยนี่พรานสิงห์ ถ้ายังเห็นฉันเป็นผู้ใหญ่ที่พรานเคารพอยู่ละก็ พักผ่อนเอาแรงสักคืนเถอะนะ จะไปค่อยเป็นพรุ่งนี้
แต่พ่อผู้ใหญ่จ๊ะ
พรานเชื่อที่ฉันพูดเถอะ ไปตอนนี้แม้แต่ตายเปล่าตกลงนะ ฝากพรานด้วยนะแม่เอ้ยรายนี้นะรั้นหัวชนฝาเลยทีเดียว จ้า
พรายสาวรับคำพรานสิงห์ทำอะไรไม่ได้นอกจากพยักหน้าเนิบเช่นกัน จังหวะนั้น มีเสียงเอะอะโวยวายแว่วมาตามทาง จับใจความได้ว่าบ้านพรานเพิ่มไฟไหม้ไม่รู้เจ้าตัวเป็นหรือตาย ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนั้นและกำลังหรี่เข้ามาเพื่อแจ้งเหตุกับผู้ใหญ่บ้านตามวิสัยคนบ้านเดียวกัน มีอะไรก็ต้องช่วยกัน พรานสิงห์เห็นเข้าแบบนั้นก็พยักหน้าเป็นการส่งสัญญาณให้ผู้ใหญ่บ้าน ก่อนเลี่ยงออกไปอีกทางผู้ใหญ่บ้านเองก็รู้งาน พรานเพิ่มเป็นที่รักของพรานสิงห์แม้จะกลายเป็นปีศาจไร้อันตรายแม้พรานสิงห์จะไม่ได้บอกหรือต่อให้บอกก็ตามตนก็ไม่คิดแพร่งพรายเรื่องนี้ให้ใครรู้ อย่างน้อยก็เพื่อรักษาชื่อเสียงของพรานเพิ่มเอาไว้ พรานสิงห์เร่งฝีเท้ากลับบ้าน หมายจัดเตรียมข้าวของที่จำเป็นให้พร้อมสรรพแล้วและจะออกจากหมู่บ้านคืนนี้เลย พรายสาวประไพแลเห็นอาการนั้นก็เข้าใจดี ผัวของนางผู้นี้รั้นหัวชนฝาดังที่ผู้ใหญ่ว่าจริงๆ แต่นางรับปากผู้ใหญ่เอาไว้แล้ว ฉะนั้นต่อให้รั้นอย่างไร ก็ไม่มีทางที่นางจะปล่อยให้ทำตามใจได้อีกขนาดผีเด็กซนก็ลิงนับ10 เท่าถึง3 ตน นางยังกำราบเสียอยู่หมัด แล้วกับพรานสิงห์พรานหนุ่มที่แม้จะเก่งแต่นางก็อยากลองดูเหมือนกันว่าจะกำราบเอาไว้ไหวไหม ทันทีที่ขึ้นบ้านพรานสิงห์ต้องพบกับความจงนเมื่อเจ้าจ้อยเจ้าแก้วเจ้ากล้านั่งพับเพียบเรียบร้อยรอรับตั้งแต่ก้าวพ้นประตูสามตนมันไม่ได้กัดกันอย่างแต่ก่อนนั้นก็น่าฉงนหนักพอแรงแต่นี่นั่งเรียบร้อยปานกุมารี กล่าวทักทายกลับมาแล้วหรือพ่อจ๋าพร้อมกันเป็นเสียงเดียว โอ้นี่แม่ประไพใช้วิธีไหนจัดการพวกมันกันหนอ ไม่มีเวลาให้คิด พรานสิงห์ปรีเข้าไปยังห้องพระจัดการกวาดเอาของขลังที่จำเป็นลงย่ามและทำท่าจะออกจากบ้าน ทว่ากลับถูกเมียพรายของตนดักหน้าเอาไว้เสียก่อน แม่ประไพฉันขอเถอะเรื่องนี้เรื่องใหญ่และต้องเร่งช้าไปจะเสียการอาจมีคนตายอีกก็ได้
แต่พ่อพานต้องพักร่างกายแบบนี้ปรีเข้าไปก็ตายเปล่าอย่างที่พ่อผู้ใหญ่ว่า พักผ่อนก่อนเถอะพ่อ
แน่ละ นางรู้ว่าพรานสิงห์คงไม่ยอมโดยง่ายแต่นางก็เตรียมรับมือเอาไว้อยู่แล้วฉะนั้น ทันทีที่พรานสิงห์ตั้งท่าจะร่ายคาถาใดๆก็ตาม นางจึงชิงใช้ความเป็นนางพรายจัดการเสียก่อนลมปากของพรายสาวซึ่งหอมดั่งดอกไม้ป่ายังผลให้พรานหนุ่มเขาทรุด รู้ตัวแล้วว่าตนเองต้องมนและยากจะแก้ไขให้สำเร็จได้ในฉับพลันทันที ภาพเบื้องหน้าเริ่มผ้าเรือนร่างกายขยับเดินปวกเปียกตรงไปยังห้องนอนมิอาจฝืนได้ครั้นแล้วก็อ่อนระทวยทรุดลงกับพื้นฟุกพรายสาวประไพพุ่งเข้ารับก่อนศีรษะผัวรักจะกระแทกแล้วจึงกล่อมให้หลับฝันด้วยบทเพลงแห่งป่า พรายกุมารสามตนปิดตาหน้าซุกเข่าหูแดงเรื่อเพราะรู้เห็นว่าจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น พรายสาวค่อยๆวางศีรษะพรานสิงห์ลงบนหมอนที่ใช้พลังดึงเอามา น้อมตัวลงจูมพิษริมฝีปากแตะกันเบาๆ คืนนี้ทั้งคู่จะร่วมหอลงโลงเป็นผัวเมียกันอย่างสมบูรณ์ประตูห้องค่อยๆงับปิดเข้าหากันสามพรายกุมารมองหน้ากันอย่างรู้ใจและพากันหายลงจากเรือนไปด้วยสุดจะทนไหวเรื่องนี้สำหรับเด็กอย่างพวกตนมันจักกะจี้ เสียงน้ำกระทบแก่งหินเสียงนกน้อยบรรเลงเพลงไผ่กลิ่นหอมเอียนของดอกไม้ป่าไม่ทราบชนิด และอากาศรอบกายที่ไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไป ปลุกพรานสิงห์ให้ตื่นขึ้น แล้วก็ให้ฉงนใจว่าตนเองอยู่ที่ไหนหนอ จำไม่ได้ว่าป่าน้อยป่าใหญ่ที่เคยไปมา มีสถานที่สวยงามเช่นนี้ อีกสัมผัสที่ร่างกายได้รับคือความอ่อนนิ่ม กลิ่นหอมที่ไม่ใช่ของมวลดอกไม้ป่าแต่มีอานุภาพชวนเคลิ้มฝันไม่แพ้กันปะทะนาสิกมันมาจากข้างกาย เหลียวมองไปก็พบใบหน้านวลงามขาวผ่องของพรายสาวประไพ เกยไหล่จ้องตาระยะใกล้จนจมูกแทบชิดกัน นี่ในภวังค์ของมวลแม่หรือ
เปล่า นี่คือเรือนหอของฉันกับพ่อพราน เราเป็นผัวเมียกัน ก็ต้องเป็นทั้งในนามและ บ้าจริงเชียวจะให้ฉันพูดเรื่องนั้นออกไปได้ยังไงเล่าฉันเป็นผู้หญิงนะ
เฮ้อ หมดท่าเลยฉัน ก็แล้วทำไมต้องพามาที่นี่เล่า บ้านช่องห้องหอก็มี
แนะ พ่อพรานละก็ ลูกเต้าออกเต็มบ้านไม่อายบ้างหรือ
ว่าแล้วพรายสาวก็หันหลังให้ นี่เป็นครั้งแรกที่พรานสิงห์รู้สึกใจเต้น เมื่อเห็นจริตของหญิงสาว ยิ่งไหล่ขาวหลังเรียบเนียนนั้นอีกเล่ามันเกินนักเกินกว่าจะห้ามใจไหว ที่สุดก็ดึงตัวเมียพรายและพลิกให้เจ้าหล่อนเป็นฝ่ายนอนหงายบนตัก
อุ๊ย
ประไพพรายสาวอุทานเบาๆ ค้อมตัวน้อมหน้าลงจนเหลืออีกไม่ถึงครึ่งนิ้วริมฝีปากจะชิดกันพรายสาวประไพหน้าแดงเรื่อหลับตาพลิ้มและหลังจากนั้นกลไกความต้องการอันเป็นธรรมชาติของความรักที่ผิดธรรมชาติตามวิสัยชายหญิงจึงเริ่มขึ้น ความสุขที่ปรนเปรอให้แก่กันนั้นยากจะหาสิ่งใดเปรียบไม่มีใครอื่นไม่มีคนมองจะครวญจะร้องด้วยความเกษมสันต์ต่างก็ทำได้เต็มที่